สบายดีทุกคนที่เข้ามาเบิ่งวิดีโอคลิปนี้เนาะ Tena สองจังหวะถูกน็อกจากน้ำมัน สองที ปลอม เอาอีกแล้ว ระวังเด้อของปลอมทุกคน อันนี้แม่นสิม้างให้เบิ่งว่าเกิดจาก สองที แท้อีหลีตัวนี้ ความหวังดีของเราคือเตือน ระวังทุกคนหั้นแหละ อย่าให้เจอลีนปลอม น้ำมัน สองที ปลอม น้ำมันเครื่องปลอม สี่จังหวะแม่นถูกน้ำมันเครื่องปลอม ส่วนสองจังหวะแม่นถูก สองที ปลอม ตัวนี้มีปัญหาคือกัน คันอยากคักแน่ก็ให้ไปพบช่างที่เชื่อถือนับถือที่มั่นใจหั้นล่ะ มันจึงบ่เจอของปลอม ตัวนี้สิให้เห็น ถ้าเป็นไปได้ก็คือ ซื้อของแท้ให้เจอของแท้ ให้หมู่โชคดีเจอแต่สิ่งที่เป็นของแท้ทั้งหมดหั้นแหละ บ่ซั้นแล้วรถเรามันก็สิเพไว ใช้งานบ่โดนมันก็เพ สิเฮ็ดดีส่ำใดของแท้ส่ำใดก็เพ เรียบร้อยบาด ถูกบ่มีลีน สองที ขึ้นไปเลี้ยงบาดหมดลูกสูบ แห้งหมดบ่มีฮอดน้ำมันเข้าไปเลี้ยงบ่มี ก้านแข็งเลย แข็งตึ้ง อ่า แค่นี้ก่อนเนาะทุกคน ระวัง สองที ปลอม ระวังน้ำมันเครื่องปลอมเด้อทุกคน อ้าว ขอให้ทุกคนโชคดี